มาดังพันเต ปัตตานิ ปฏิคันหาตุ
บ่ขึ้น
บ่ขึ้น
เออเฮ็ดจังได๋บัดนี้
เอิ้นรถมาลาก
เออรถไถบ่ สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ มื้อนี้ครับมาเฮ็ด บุญนำหมู่เพิ่นครับบ้านโนนน้อย งานบุญมหาสังฆทาน กำลังมาฮอด งานเข้าแล้วพี่น้อง <laughs> ขับรถ ขับรถลงมาจมอยู่หม้องนี่โอ้ยเฮ็ดจังไดน้อนี่ คือจะได้ถิ่มรถไปหม้องนี้เลยเนี่ย มา คักแท้ มาเฮ็ดบุญเด้นี่ เฮ็ดจังได๋บัดนี้คืออัน มันคือลมคือนี่แท้น่ะ บ่เป็นแต่สิเป็นแต่หญ้าเลยบ่ขับรถลงมากับ มิดล้อเลยบัดนี้พี่น้องโอ้ย ขึ้นบ่ได้ต้องรถไถมาลากอย่างเดียว ให้พี่น้องซอยอยู่บ่นี่ พี่น้องว่าโนนน้อย ผู้ใดมีรถไถมาซอยแอดมินหน่อยเด้อ ขึ้นได้บ่ล่ะหนึ่ง
ว่าขึ้นได้
ขึ้นได้บ่
มาทางนี้นะ
หมู่เข้ามาทางนี้ครับหมู่เข้ามาทางนี้เด้อ
มาทางนี้
แต่ผมมาทางนี้ว่าสิจอดใต้ต้นไม้นี่ จอดมองหันนะครับอยู่อันแจต้นไม้มองหันนะ บัดมาบัดจมมานี่
จะกล่าวคำถวายสาภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มา มาดังพันเต ปัตตานิ สัพพวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ
บ่ขึ้น
ปฏิคันหาตุ
บ่ขึ้น
บ่ขึ้น
เออเฮ็ดจังได๋บัดนี้
อัมหากัง
เอิ้นรถมาลาก
ทีฆารตัง
เออรถไถบ่ บ้านไผมีรถไถ
ตา สุขาตา
เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยมิดเลย โอ้สี่ซื้อครับสี่แต่แรกคุณ รถครับสองมานี่ ไปบ่ได้ คนอยู่สิขึ้นอยู่บ่นี่ สภาพรถแอดมิน โอ้ย
ขายโตเดี๋ยวบ่เนาะ
สิไปเฮ็ดบุญ สิไปเฮ็ดบุญนำเขา <laughs> ไม่อยากนำรถอยู่ ครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าอ้ายเพิ่นนั้น เอารถมาสอยดึงครับ อันนี้เขาเรียกอะไรล่ะ ของเล่นน่ะเหรอ
เออเออเออรถดักไอ้บันอะบันดำ
บันดัม
เออ
ไอ้ไม่รู้รู้จักชื่อไม่รู้อะไร <laughs> เดี๋ยวเจ้าของ เขาจะช่วยครับ เขาจะซ่อย เขาจะซ่อยเรา เออ เขาจะช่วยเราครับ อ่าว่าอะไรอย่าอย่าโปรโมทลงเพจบุญที่บัวขาวให้
โอ้ยจะพุ่มจีวาจังเลยนะครับ
เนาะ เจอไอ้ายเพิ่นไว้เด้อเพิ่นงานบุญงานสังฆทานงานบุญหยังกระสร้างเพิ่นไปเบิดเนาะ นี่ครับ ฝากอุดหนุนเพิ่นในเด้อครับ เพิ่นใจดีแห้ง บ่คิดเงินพ่อบาท
ก็รักผมน่ะลองลอยลองลอย
นี่ครับสภาพ
หลังจาก
ห้อย ผู้ใดมาวัดโน่นหน่อยครับ มาวัดโน่นหน่อยอย่าเข้ามานี่นะครับใต้ห่มไม้ต้นนี้ ระวังให้ดี <laughs> มาเจอไม่เรียบร้อย